กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เต้คุงก็จะมานำเสนอใน topic ที่ว่า นายเวรเจ้ากรรมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ นายเวรเจ้ากรรมเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับ บุคคลที่เกิดมาในครอบครัวเดียวกันเนี่ยแหละครับ อาจจะมีศีลเสมอกันก็ได้นะครับ หรือว่าจะผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกันตั้งแต่ภพชาติก่อนๆก็ได้นะครับ ก็จึงนำมาเกิดเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วพอเขาเสียชีวิตหรือว่าดับขันธ์ไปนะครับ เขาก็มาขอส่วนบุญนะครับ นี่แหละครับผมก็คือเจ้ากรรมนายเวร หรืออย่างเช่นเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ไปทารุณมัน มันก็อาฆาตพยาบาท ทางที่ดีก็ให้ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศล แล้วก็แผ่เมตตาไปให้แบบไม่มีประมาณก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ไม่จองเวรซึ่งกันและกันอีกนะครับ โอเคครับ นายเวรเจ้ากรรมครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ เต้คุงสวัสดีครับ บ๊ายบาย